สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำ เรื่องของการลับมีดต่อนะครับ เรื่องของการลับมีดกับการใช้ยาขัด ที่เป็นยาเอ้ยเป็นครีมนะครับ เป็นครีมไขปลาวาฬนะฮะที่มีสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ ถ้าใครมีครีมสองกระปุกนี้อยู่นะฮะ ที่สั่งไปใช้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะแนะ คลิปนี้ผมจะแนะนำเทคนิควิธีการใช้งาน ลับมีดแบบง่ายๆนะฮะ ปกติแล้วที่ครีมสีน้ำตาลเนี่ยก็จะใช้ลับหยาบนะครับ แล้วก็สีฟ้าครีมไขปลาวาฬสีฟ้าก็จะใช้ลับละเอียด หรือว่าใช้ทากับหนัง แล้วก็สะบัดในขั้นตอนสุดท้าย แต่นะครับในกรณีของเอ่อ เรากรีดยางมาแล้วนะครับ เรากรีดยางเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมีดเนี่ย ความคมของมีดเนี่ยยังไม่ลดไปเท่าไหร่นะครับ ก็คือความคมของมีดยังดีอยู่ถ้า ตัว ตัวหงอนหรือเดือยมีดเนี่ยมันไม่เสียไปไม่หักไม่แตกอะไรเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปลับมันนะครับ ตรงนี้ถ้าถ้าเผื่อว่าไม่แตกไม่หักหงอนยังดีอยู่ แล้วก็ความคมก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ต้องไปลับ ไม่ต้องลงลงหินนะครับ คือมีดเนี่ยหลังจากกรีดแล้วเนี่ยมีดเหล็กที่ผมทำเนี่ย มันจะรักษาคมได้ดีนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยกรีดสองสามครั้งเนี่ยนะฮะก็ยังยังยังคมอยู่นะฮะทีนี้ถ้าเรามาลงหินเนี่ยคมมีดเนี่ยมันก็จะเสียนะครับ ก็คือมันก็จะบางลงไป บางไปแล้วก็อาจจะเป็นรอยเป็นพับที่ตรงคมมีดนะครับ แล้วก็คมมันก็จะเสีย เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้เนี่ย จะที่ที่จะบอกนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการลับมีดนะครับ แล้วก็นะฮะ แล้วก็ รักษาความคมของมีดไว้ได้นานนะครับ แล้วก็ มีดใช้ได้นานขึ้นนะครับ ตัวมีดเล่มหนึ่งเนี่ยก็ใช้อย่างต่ำๆก็สองปีนะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือ ใช้ ครีมสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ทาไปที่หนังนะครับ ทาไปที่หนัง เพราะว่าครีมสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นครีมสำหรับ ลับหยาบนะครับ เพราะฉะนั้น เราทาไปที่หนัง แล้วเราก็ใช้มีดสะบัดกับหนังที่เราทาครีมสีน้ำตาลนะฮะ เพื่อขัดผิวมีดแล้วก็ขัดตรงคมมีด ให้ตัวคมมีดที่มันมีพวกสะเก็ดสะเก็ดหรือว่าเขาเรียกเกสรคมเล็กๆเนี่ยที่บางครั้งเรามองไม่เห็นแต่ถ้าเราเอามือลูบเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้นะครับ เราก็สะบัดไปช้าๆนะครับ กดให้แน่นเพื่อให้ตัว ตัวครีมนะครับ ตัวครีมกับตัวหนังแล้วก็ เนื้อเหล็กแล้วหรือว่าคมมีดเนี่ย มันมันเช็ดกับหนังแล้วก็ยาขัดนะครับ ยาขัดก็ทำหน้าที่ขัดไปนะครับ นะครับขัดทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ ด้านนอกและด้านในแล้วก็เช็ดยาให้เกลี้ยงนะครับ นะครับ เราเช็ดแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็เราก็ลอง ลองเอามือลูบตรงคมดูลูบออกจากคมมันนะครับ ดูว่าคมมีดเนี่ย มันหมดรอยพับรอยเกสรคมเล็กๆนะครับ หมดไหมนะครับ ถ้ารอยพับมันหมดนะครับ ถ้ารอยพับหมดแล้วเนี่ยถ้ายังไม่หมดเราก็ ถูอีกอาจจะลงยาเพิ่มก็ได้ แต่ถ้ายาติดในหนัง มากอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องไปทายาเพิ่มอีกทาครีมเพิ่มอีกนะครับเราก็ ถูกับ มีดถูกับหนังไปเรื่อยๆนะครับพอหมด พอตรงคมคมมีดเนี่ยหมดรอยพับหมดรอยสะเก็ดเล็กๆแล้วเนี่ย เราก็ตามด้วยครีมสีฟ้านะครับตามด้วยครีมสีฟ้า ทาหนังอีกด้านหนึ่งจะเห็นว่าด้านนี้ผมใช้สำหรับทาครีมสีฟ้านะครับส่วนอีกด้านเนี้ยสำหรับทาครีมสีน้ำตาลนะครับทาครีมสีฟ้าลงไปนะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องมากกระปุกนึงเนี่ยใช้ได้ เป็นปีนะครับ ประหยัดมากแล้วก็ใช้งานได้สะดวกกว่าก้อน ก้อนไขปลาวาฬเยอะนะครับเราก็สะบัดเหมือนเดิมครับถูไปเช้าพยายามกดให้คมมีดเนี่ยถูไปกับยาไอครีมขัดแล้วก็ตัวหนังนะครับ ให้ตลอดคมนะครับทั้งด้านด้านนอกและด้านในนะครับ นี่ครับ แล้วก็เช็ด ครีมออกให้หมดนะครับ เช็ดครีมออกครีมมันก็จะติดอยู่ที่หนังก็ใช้งานได้ต่อนะฮะ ถ้าคราวถ้าหนาขนาดนี้คราวหน้าเราไม่ต้องไม่ต้องทาครีมแล้วนะครับ ก็คือใช้ของเก่านี้ไปเลยนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็ลูบดูถ้ามันไม่มี รอยพับรอยอะไรก็มาเช็ดออก เช็ดกับหนังที่มัน เราไม่ได้ทายาไว้นะครับ ขาดเลยคมมากนะครับ คำเตือนเลยนะครับ ใช้ครีมขัดแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีดจะคมมากๆเฉียวนิดเดียวเนี่ยครับได้แผลเลยครับ หลายคนแล้วครับที่ผมลับมีดด้วย ครีมขัด สีฟ้ากับสีน้ำตาลนี่ไปให้เนี่ย คมมีดมันกินหลายคนแล้วครับที่ที่ที่ผมลับมีดให้ไปเพราะว่า มันคมมากนะครับไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คุยนะ ลองเอาไปใช้ดูแล้วจะรู้เองครับว่ามันคมจริงๆนะครับคมขนาดโกนหนวดได้นะครับขนาดตัดกระดาษนี่ สบายๆนะครับลองดูนะครับแล้วเทคนิคนี้เนี่ยจะใช้ง่ายมากแล้ว ช่วยประหยัดในเรื่องของหินลับมีดนะครับเวลาในการลับมีดนะครับแล้วก็ ตัวมีดนะครับตัวมีดก็ใช้ได้นานหินก็ใช้ได้นานนะครับ เวลาก็ใช้น้อยลงนะครับลองใช้เทคนิค ที่ผมแนะนำนี่ดูนะครับครับขอบคุณครับ